Hold for identiscan.
One of these again.
Genetic profile confirmed. Entry authorized. Greetings, Doctor Sobek. Please step inside.
ไปเรากำลังจะเดินทางไปในหุบเขา สักที่หนึ่ง
เขาไปไหนอ่ะ เขาไปไหน
วู้ ฮึบ อึ๊บ มุมกล้องปวดหัวจัง
เขาเขาไปไหน
เขากำลัง
อ่ะ
ไปหาความจริงเกี่ยวกับว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน
ไม่อะไร
นี่เป็นสายธนูเขาค่ะ
น้องเขาขอ
เฮ้ย ห้องอะไรเนี่ย ห้องทำงานเขาเหรอ
เขาบอก
ฮัลโหล มีใครทำงานไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ อันนี้ห้องอื่นแล้วกัน เอา
เราไปทางไหน
ไปทางไหนดีล่ะ นี่ออกมีตั้งหลายห้องนี่นะ
เราจะไปไหนอ่ะ
เราจะไปดูว่าห้องทำงานเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ โอ้ทำไมกล้องมันเหวี่ยงจัง
เขาไอ้ไอ้
สงสัย
อะไร
สงสัยไอ้นี่พังแล้ว จอยฉันพังแล้ว
ไม่
ใครใจดีช่วยซื้อให้หน่อย ฮักมีตังค์ซื้อให้ปาไหม
มี
มีไหม <laughs> มีด้วยเหรอ ขอบคุณนะ
อืมอืม
นี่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 เจอ โอ้
A machine built to kill. And they honored it.
หุ่นยนต์นี่
Welcome to Faro Automated Solutions, where all the problems of tomorrow are being solved today. With over twenty-five thousand human employees based in nations and corporate holdings across the globe,
โห control นี้ไม่ ไหวนะฮะ
ไป ไหน
Faro leads the world in every sector of self-sustaining, fully automated technology.
คือมันมันเป็นการ spoil เฉลยว่า
What were they doing here?
จักรวาลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
เขาไป
นะครับ
เขาไป อะไร
เขาไปหาความจริงค่ะ ก็คือเออจริง
เขา น้อยอีกแล้วเหรอ
ใช่เจอห้องนี้แล้ว คือมันเป็นซีนที่ตัวนางเอกเนี่ยเจอว่าแบบ
เอ๊ะ
เอ้ยจักรวาลบนโลกเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะว่าอะไรบ้าง อืม เพราะว่ามันเป็นโลก อะไรนะ ได้ครับอ่ะเรามาต่อ ที่มีคนมากันจังหวะโอเค ทีนี้เรื่องเรื่องราวของจักรวาลเนี้ยก็คือเนื่องจากว่าตัวเอกอ่ะเป็นเออเป็นมนุษย์เป็นคนที่เกิดมาไม่เหมือนคนอื่นเลยนะครับ
ไหนอ่ะ
เออแล้วก็เราคือไปเกิดในชนเผ่าที่มันแบบบ้านนอกบ้านนอกด้วย ก็เลยยิ่งรู้สึกว่าแบบตัวเองแบบประหลาดกว่าคนอื่น แล้วก็มีโอกาสไปเจอเทคโนโลยีนะครับผมเป็นเหมือนจะว่าเป็นมือถือก็ได้แต่มันติดแต่มันติดตัวกัน
เขาเขาเขาจะไปไหนอ่ะ
ใช่เป็นพลังเนี้ยเรียกว่าโฟกัสซึ่งก็เป็นจุดที่ทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถเหนือกว่าทุกคน
เขาไปไหนอ่ะเขาไปไหน
แล้วก็เรียนรู้จักรวาลได้เร็วกว่าคนอื่น
ป๊าป๊าอย่าพูด
เอาหมอปลาก็ต้องเล่าสิ
The F S P five Khopesh provides a one-size-fits-all solution to main battle force capability.
อืม พูดง่ายๆก็คือ
Metamaterial construction delivers unmatched reload dampening,
มนุษย์ถึงจุดหนึ่งอ่ะฉลาดมากๆจนสร้าง เอ ไอ ที่สร้างหุ่นยนต์ได้
allowing you to field any weapon package that conforms to your budget needs and conflict resolution
แล้วก็มา รบราฆ่าฟันกัน แล้วก็ถึง จุดนึงอีกก็
เขาไป
profile.
วางโปรแกรมไว้ว่า
Patented biomass conversion system.
ถ้าโลกล่มสลายไป แล้วเนี่ยให้ ให้สร้างโลกใหม่ หากอย่าบังคับแต่คนเขาจะงงกัน นี่ลูกสาวผมบังคับอยู่นะครับ ก็จะ มีความมั่วๆนิดหน่อย อันนี้ได้ปะเดี๋ยวกดอันนี้สิเดี๋ยวกดอันนี้สินี่นี่ปุ่มนี้ได้ไหม ปึ๊บ
The A C A three Scarab combines conventional and information warfare capabilities in one package.
ว้าว เนี่ยฟาโรห์ ก็คือ คือ ถึงจุดหนึ่งอะ
Designed for high-speed, all-terrain reconnaissance.
มนุษย์เรามีเทคโนโลยีในการสร้างแบบเครื่องจักรชีวภาพที่ มันเป็นหุ่น
It boasts the world's highest survivability rating of any Scout-class autonomous agent.
รบแบบโคตรโหด กระโดดเตะ นะครับผมแล้ว ก็มันก็เลยรบราฆ่าฟันกันเองแล้วจุดหนึ่งอะไอตัวจักรจักรกลหรือ
Maybe it's the Scarab's emergency biomass conversion systems that ensure it always makes it back to base,
เอ ไอ เนี่ย มันก็ฉลาด จนแบบ มันเหมือนแค่มีจิตวิญญาณเป็นของตัวเอง ได้
even if fuel supply lines have been interdicted.
นะครับแล้วก็เป็นเหมือนนิยายไซไฟทั่วๆไปเนาะก็จะเป็นแบบ เอ ไอ ครองโลกโลกล่มสลายประมาณนี้ ถ้าใครกังวลเรื่อง เอ ไอ เนี่ยก็คือจริงๆมันมีการกังวลมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมอ่านสุดท้าย แต่ controller เนี่ย อ๋อ
Engagement ecosystem comprehensively managed by a
อันนี้ก็ค่อยๆเปิดเผย
นั่นอีกอันนี้
high-speed learning machine network.
อีก
ใช่ค่ะ
Whether your need is to replace battlefield losses or intensify force projection, the Horus's onboard manufacturing capabilities mean you'll never get stuck waiting for the next arms delivery.
อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ ตามสไตล์ ตัวเอกของเราก็จะมีแบบค่อยๆ ค้นพบความจริงแล้วก็ค่อยๆแก้ ปมต่างๆ ค่อยๆรู้ รู้ว่าจักรวาลที่เขาอยู่เป็นยังไง
Simply redefine your force parameters, and the Horus will fabricate additional units
บ้างนะครับผมแล้วก็จะ จบ จริงเนื้อเรื่องเนี่ยมันสั้นประมาณนี้ก็คือตัวเอกเอลอย
to fill the ranks for an affordable per-unit licensing fee.
เนี่ย ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นสายเลือดผู้คิดค้น เอ ไอ ที่ โคตรๆเก่ง
Meanwhile, the biomass conversion systems of other Chariot line models allow them to keep the Horus fueled, repaired, and ready,
นะครับผมแล้ว เป็นร่างโคลน นะครับผมคือน้องเนี่ยเป็นร่าง โคลนของ ด็อกเตอร์ สักคนหนึ่งที่ที่ แบบผลิตเอ
extending its operational tolerances beyond that of any competing Titan-class platform.
ไอ นะครับผม แล้วก็ก็เหมือนโคลนตัวเอง มาเป็นแบบมา เป็นมาเป็นมาเกิดในชาติชาติหน้าก็ได้ใช้คำว่างั้นก็ได้
That's the Horus advantage. Always regulating, always ready.
แล้วก็
The future of automated
คือเนื่องจากน้องเนี่ย
เท่านี้
warfare
กลายเป็นพวกนอกคอกอะ
อ่ะ
today.
เลยคิดถึงว่า
มันน่ากลัว
เหมือน ก็แบบ feel เหมือนเป็นแม่เนาะ
Metal devil. So these were
นะ ครับผม
ไม่ชอบนี้
for a machine. This too.
ยังไม่ชอบนี้อ่ะ
ต่อดีกว่าไปไปแล้วเดินเขาต่อตอนนี้น่าจะเป็นศูนย์วิจัยนะครับผมดูจากเป็นอาคารเก่าๆ
เราจะไปเขา
ไอ้บนภูเขาแล้วไอ้ถูกทางวะเนี่ย
ผิด ค่ะ อื
งงเลย
ม
เอ๊ะ ก็น่าจะถูกนะ อ๋อนี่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 มีตุ่มกระโดดขึ้นอยู่ ว้าย ข้อดีของเกมนี้คือเวลาพวกเนี้ยมัน มัน มันไม่ต้องกดกระโดดมันแค่ดันเหมือนกดเดินธรรมดา
เขาเขาจะไปไหนอ่ะ
เขาก็จะปีนไปเรื่อยๆค่ะเนี่ยมันก็จะปีนไปฮึบ ตามจุดต่างๆไม่ต้องกดแต่ว่าต้องช่างสังเกตนิดนึงมันจะเป็นสีเหลืองๆ เกมมันไม่ได้ ไม่ได้ยากจนแบบว่ามองมองไม่ค่อยเห็น นะถ้าเกมบางประเภทเนี่ยมันแทบจะซ่อนแบบหืม ซ่อน ซ่อนเอาสะใจเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ
ไอ้ไอ้เคย
อันนี้คือน่าจะเป็นอาคารศูนย์วิจัยสมัยแบบเป็นพันปีที่แล้วละมั้ง แต่ศูนย์วิจัยมันก็ไม่พังเนาะเป็นระดับพันปี เฮ้ยกระโดดขึ้นไปไหมฮึบ มาแล้ว จริงเราก็สแกนเก็บ จริงอะพวกหลอกพวกนี้เดทใช้คำว่า data point เราก็จะเป็น เอ่อ story ที่เราเอาไปอ่านเอาไปฟังกันก็ได้แต่เราก็ ไม่ค่อยอ่านแล้วก็ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ จริงผมเป็นเป็น
ลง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 จะไป
อันนี้ไหม น่าจะเดินฟิวเดินเก็บของไปเรื่อยๆป่ะ
ขึ้น
ขึ้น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 
วี
วี ป่าเขาลำเนาไพร
อือฮึ
โอ้โห นี่กี่ชั้นวะเนี่ยคือมนุษย์เราก็เก่งเนาะสร้าง ตึกสูงสูงลิฟต์สูงสูงได้ แต่ตอนนี้คือพอมันไม่มี เทคโนโลยีก็จะลำบากในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังไม่มีไฟฟ้านะ แต่มีพลังงานจักรกลมันก็ดูงงๆอ่ะมันดูเป็นแบบ สิ่งเหนือธรรมชาติมากคือแบบว่า มนุษย์เรามี
ได้ถ่ายไหม
This'll last.
อืม
สอง มันเป็นแบบแปลกมากนะเทคโนโลยีคุณดูสูงแต่แต่ว่าคุณมีไม่มีไฟฟ้า
อืมถ่ายไหม เราเราจะเล่นถ่ายอ่ะ
อืม
เล่นถ่ายไหมอ่ะ
ไปทางไหนเนี่ย อ๋อ ฮึบ ถามว่าแบบนี้ยากไหมก็ไม่ยากก็เป็นแบบค่อนข้าง
อืม เรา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 
เป็นเส้นตรง
ทำทำแบบนี้ได้
แบบไหนคะ อย่าเอาไม้ออกไปไกลแต่เขาไม่ได้ยินเสียงบาบาพูด อ๋อวัด เอ้า เจ็บเลยกินยาก่อน อึก นี่คือตกมาตรงไหนเนี่ย
กินได้ตรงไหนอ่ะ
กินยาตรงไหนล่ะ นี่นี่เริ่มลงแล้ว ฮึบ
อืมเขาอยากให้ไม่ อะไรอ่ะ อืม น่าอะไร
โอ้โหดินจัด หนาวหนาว ฮัลโหล ตรงนี้ไม่ได้ฮะ
อืม
A way up.
นี่มันต้องมีอะไรให้เกาะสักอันหนึ่งอะ
Good handholds.
ถ้าทำมือแสดงว่าเอ้ยขึ้นมาแล้ว
All right. Made it.
นี่ไงเจอแล้วนี่น่าจะเป็นจุดเฉลย อีกจุดหนึ่งน่าจะเป็นจุดไคลแม็กซ์เพราะว่าเนี่ย เอ่ออาจจะเป็นโต๊ะแบบอารมณ์เหมือนโต๊ะผู้บริหารนะเนาะ
All data has been erased from this device. Do you wish to deploy alpha privileges to recover purged data?
อืม
Oh yes, I believe I do.
คือเหมือนน่าจะเป็นแบบ
Has been recovered.
เนี่ยด็อกเตอร์โซเบกน่าจะเป็นตัว ตัวตัวนางเอกนั่นนี่เฉลยละ น่าจะเป็นโต๊ะทำงาน ปึ๊บ อ้าว
Elizabeth, good to, uh,
อ๋อนี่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 
it's been years.
นี่น่าจะเป็นตัว เรา
Where's your legal team, Ted?
No need. I dropped all eighteen lawsuits the moment you landed.
เท็ด เท็ด ฟาโร น่าจะเป็นตัวโกง นะ
I assume you're Danica Prentice.
เดาว่าอย่างนั้น ดูสิว่าหมอเราจะวิ่งหรือเปล่า
Perhaps we could have lunch brought in. You know, get
I know you, Ted. You screwed something up, something big, or you wouldn't have eaten the crow necessary to get me here.
คือมันน่าจะมีปมแบบมนุษยธรรมอะไรบางอย่างของการพัฒนา
So spit it out.
เอ ไอ นั่นแหละ
แม่ชอบตัวนี้อ่ะ
หนูไม่ชอบเขาหรอ
Killer robots?
ชอบ
เขาคุยเรื่องงานกันอยู่นะ
Those.
So shut them down.
Obviously, Liz, we would if we could.
Shut them down
They're not responding.
ก็คือน่าจะแบบอารมณ์เหมือนปิดระบบ
Telling me a swarm has gone rogue, Ted.
เอ ไออะไรพวกนี้ละ มั้ง อืมดู
It's worse than that.
จริงถ้าเราเป็นผู้บริหารแล้วมายืนตรงนี้ก็คงเฟี้ยวไม่ น้อย
Show me the data then. And I'll take my lunch.
แต่แล้วเรา มาเก็บของก่อน
Alone.
ถ้าเนื้อเรื่องเราอาจจะไม่ สนใจมากมาดูวิวสวยๆแล้วกัน
Ted Faro brought Elisabet Sobeck here, but they hated each other.
Another file has been recovered.
อืมอ่ะยังไม่จบอีกเหรอจะมีมากกว่าสองจุด
This isn't a glitch.
คุยเยอะจัง
It's a catastrophe.
Fully aware.
เราไม่ดูได้ไหมนี่เราขึ้นเก็บของตรงนี้ดีกว่า
Bad?
Jesus, Liz.
ขึ้นได้ไหม
It's not bad, Ted.
Why?
It's apocalyptic. You built a line of killer robots
Peacekeepers.
โอ้ขึ้นได้ด้วย
that consume biomass as fuel.
คือมันน่าจะเป็นหุ่นยนต์ที่มันแบบ
And you made them capable of self-replication.
แย่มากต่อโลกอะไรประมาณนี้แหละ
Limited self-manufacture, controlled.
Not anymore.
นี่น่าจะเป็นไอเทมแบบพิเศษพิเศษ
The glitch severed the chain of command.
หน่อย
The only nation this swarm answers to now is itself.
ไม่งั้นไม่ อยู่เหนือขนาดนี้หรอกมั้ง ให้เขาทะเลาะกันไป
You think I
Everything else is just food. And at the rate it's replicating, Ted, it will strip the Earth bare in
อ้าว เขาคง นานอีก
โอ้โหมือมูนมึนหัว
fifteen months.
มาก
We're not talking fall of civilization. We're talking extinction.
อึ๊บ
Get it, Liz.
โห
Stop it while it's
สูงไปไหนเนี่ย
It's not contained. It can't be.
ต้องเป็นไอเทมแบบดีมากๆเลยนะ
Before the truth gets out, you mean?
Some kind of power cell.
Ancient Armory อ๋อ คือนี้น่าเป็น quest แบบ เป็นแบบเกาะโหดที่สุดของเกม
It's full.
นะครับผม แต่ว่า
Keep working it.
อันนี้เราจะกระโดดแล้วดูนะ ดูนะ
I'll do.
หนึ่ง สอง วิ่งยุบเท่ไหม
Faro robots
ที่
threatened all life on Earth. But
โอเค
somehow she defeated them.
ทะเลาะกันเสร็จยังเนี่ย โอ้โห โห
The world of the old ones fell, but life went on,
น่าจะจบแล้วล่ะ
or we wouldn't be here.
นะครับ นี่ก็เป็นเอ่อหนึ่งในซีนที่
Has been recovered.
คลายปมของของของซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็ก็ spoil
เขาไม่อยู่แล้วอ่ะ
เต็มๆแหละ อืมเนี่ย Project Zero Dawn
Jesus, Les.
ก็สำหรับ ทุกท่านนะครับที่ อุตส่าห์มาชมตอนนี้ก็
If there were a nicer way to fix your mess, I would have proposed it.
นั่นแหละคือ spoil แล้วก็ตัวเกมมันก็จะเป็นถ้าธีมหลักของเรื่องจักรวาลจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ gameplay ก็จะสนุกมากชอบตี monster นะ ครับผม
Worse than the disease.
ก็
It's not, Ted.
เพลินๆฟาร์มของไป
It may be grim, but it's our only chance.
เรื่อยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ คลิปนี้
Now sign the proposal.
ขอบคุณครับ
เราก็แล้ว
Couldn't have been my mother. She lived ages ago. All this searching, and I'm still no closer.
นะ
That's your reaction to everything you've just learned?
อื มจบ แล้ว
To whine like a spoiled child?
<sighs> You should really try talking that way to me face to face.
As you wish.
อุ้ยใครอะ
Do you really have no idea how monumental are the discoveries you just made, Aloy?
ก็ ขอเมาส์หน่อย หนึ่งในอีกเรื่องที่ทุก
I expected more of you.
คนชมเนี่ยก็คือวิธีการเล่า
So,
นะครับผมของเกมเอ่อ
you have a face.
Horizon
Got a name to go with it?
Zero Dawn นะครับ ก็หมาย ถึงว่า
Of all the questions you could ask right now, that's the one you choose.
ตัวตัวตัวละครเอลอยเนี่ ยก็ได้รับความรักจากแฟนๆเยอะมาก แล้วก็ตัวโกงตัวนี้นะครับผมจะว่าเป็น
I've spent decades searching the ruins of the old worlds, trying to solve the mystery of what happened to them.
ตัวโกงก็ ก็ ว่าได้ละมั้ง แต่ว่าก็เป็นห นึ่งในตัวละครที่ทุกคนนะแบบ มันมีความ
For years, I've suspected that feral robots destroyed their civilization, but I could never confirm it.
จำ กับเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็นัก พากย์ตัวจริงก็ เขาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเมื่อ
And in minutes, you uncover more technology than I have in a lifetime, and what you want to know
ปีที่ผ่านมาในประมาณนี้ ก็เป็น ที่น่าเสียใจเสียดายนะครับสำหรับ คนในวงการเกมครับผมนี่เป็นเกร็ดเล็กๆขอบคุณครับ
is my name. Sylens. That's my name.